ไปเด้อพี่น้องเด้อเมือนี้สาคููมาสวรางสามือสุดท้ายพี่นนองนือก่ว่าอากาศมันห่วนมือนี่ฮจะมีคนคนไทยเชือเลยพี่น้องเนี้่งเาคนมันจะมีมันจะมีุทไเือนำทีมงานด้วยเด็กๆ นี่ล่น่ามา่างเวียงี่นองวงบ้าอันนี้คนเห็เป็นซอยขายอาหารเวียนามี่นอรลายแหงอันนี้ เกียติพวกนั้พี่น้องมันเป็นโซนที่เป็นกระดับเปายตสิบทันไน่ะ้าโโอ,อกไปเ <ไป S 2> ลยโกก็ไม่เหลือจ้ะ กวนใจดิกหน่อยแซ่บไปซ้ำสองพอแม่ขาก็งามงามแม่ขางามขาโย,งายงองพูดว่าลดราคาพิเศษขาขาเบาเป็นแม่ขาตืมหายมะสันแซ่บบล้อ๋อแซ่บมะสันไกส่สีพี่น้องไกส่สีสีซีฟนอกกับมีการมาลองมาสัน เกียวสาสวรรค์ำลไย นีเป็นคล้ายขอบคุณคลขอบคุณนคลขาวกรรมอันนี้ขาวกรรมขาวดำขอาวุ้นางกินเขาเป็นิจฉัดนะจิไกพี่น้องในเจาท่าโอ้ยตอ้ยซ้นะตัวนี้หาซีฟนะนี่บุญของเปล่าส ซ้ำกันตักเท่าไรมากเท่าไรเนี่ฮะมากหนึง่งพกสิบพุกสิบพันพกหมื่นก็สิบประมาณนั้นเลยบ,บาทน,นี่แหละคิวยาวพี่น้องไปปะพี่น้อไปแบบไปแบบจุ๊บจุ๊จยับดีๆเลยบดอีกกินไะไหลังจากที่ปะผัวของมากเนาะพี่น้องเนาะเด็กๆคุณหอาก,กับจัดอีกอหอบสอง กะเล่มกว่าแซบบ๊อกัวนูบ๊วบา้ดอยเลกินัวคงสามกีเบิงเดียพี่น้องเลยก็ลอนีก็แหลูก้อเดืย่นเาเ้่ใกนมัุิจางองมาทั้งฟังท่านลองแล้วพี่น้องว่านเดอยจิโกร์ไลไปแล แ่กอุปกรณ์ายาอันสไตล์ไหวะอ่ะสัตท่าสบายดีเอฟซีก่อนหยาดลุงกันพี่น้องเยอคดวอดพี่น้องอ พี่น้อง,มอง,งเมื่อวันเส้ร์ส่วน,นพี่น้องเด้อเพ่ดก็ลืมบ้างงส่นน,นี่นี่มีจีบมากินแค่สิเสียแค่ลาพี่นนองเสียแ่ผายมเสา่งสนทางนี้พี่น้องคนกัซิบประมาณไหว่ขายเก่งแบบแล,ลาวเฮดเฮดเป็นห่านหน่

ขอมาจำนวนเพตกตัหนึ่มีตะดีหลหลนานอของาวยูทีส่วนเบอร์นี้เพิ่นเก็ตรเป็นข้าวเขกินเป็นต๊้ใหม่เนี่ยทานอาหารเร็ว ประเดี๋ยไปตองแต่กระของพี่น้องเนี่ยตองประแดกนี่กินหันสว,วหสวรรค์เด้ย,ดย,ดยหัวสวรรค์เด้ยหัวสวรรค์เด้ยพี่น้องน้ำเสนอได้มุมพี่น้อง เป็นตึกเก่าจะได้สาวคู่มหอนนี่พี่เน,นาะฮู้เนี่รถเต้งแต่เดนิดนเดนและขอแสดงความยินดีกับทางบุรีรัมโดยหุ้นพักประธานอีกนางจะเป็นของข้าของคุูขู่บ้านขูเ่เมืองสร้างแรงสวงเกต ด้านหน้าเวทีเพื่อฮักผู้ใหญการเคารพและนับถือตลอดมาทานปริยเอกสุพรรณแก้วมีไจเนาะจ้าขอให้พระธานมีทางดลดังใจให้ธุรกิจของฐานทุ่งเรื่องเหลืองเหลืองต้นอะไรเยอะแยะอ่ะเซอร์โบนอพยูนั่นต้องนอนแน่เนาะค่ะบัตรดูหน้าาเน่ของราาเนี่ขอพราะวานาหารเปนยีสต์เพลาพี่น้อง

อันี่นให้พี่นอ้องเบิงลาคา4ล้านหาเส้นกวนยะเตี๋เง้ยเหด้วยมือได้พี่น้องแนนี้นนได้ ทีสอากีของบริษัทูนใจนอกจากัเียบเงีนก็่าหน่รกจกหน่นจากีสาสำหรับคิวเมี้ฝากเพียงคียเด้อพี่น้องเด้อติดตามคิปตัวไปเพราะว่ามันร้ายแหงพี่น้อง